ดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีกุลประจำเดือนกันยายนพุทธศักราช2568สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งในคำพยากรณ์ดวงรายเดือนซึ่งเดือนนี้ก็เข้าสู่เดือนที่9ในเดือนกันยายนเรียกว่าใกล้จะสิ้นปีเข้าไปทุกทีแล้วนะครับใครคิดจะทำอะไรภายในปีนี้แล้วยังไม่ได้ลงมือทำก็ะเลงมือเข้านะครับอีกไม่กี่เดือนก็ปีใหม่อีกแล้ว เวลาช่างเดินเร็วจริงๆครับคนที่ทํางานประจําก็มักจะเล่งให้หมดวันเร็วๆจะได้หยุดสักวอาทิตย์แล้วก็หยุดยาวปีใหม่ได้กลับบ้านไปท่องเที่ยวแต่กลับกันสําหรับคนทํากิจการทําธุรกิจหรือว่าพวกอาชีพอิสระก็มักจะรู้สึกว่าวันๆมันเดินเร็วทําอะไรแทบไม่ทันเดี๋ยวก็หมดวันหมดเดือนเดี๋ยวก็ปีใหม่เวลามันก็เดินของมันเท่าเดิมแต่อารมณ์ความรู้สึกมันต่างกันนะครับ และเดือนนี้ก็เข้าสู่ช่วงท้ายท้ายปีแล้วนะครับสําหรับเดือน9เดือนนี้น่าสนใจทีเดียวครับเพราะว่าเป็นจุดที่ดวงจะเริ่มต้นมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในดวงชะตาแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงส่งผลไปเรื่อยจนถึงปีใหม่เลยทีเดียวครับซึ่งก็ต้องบอกว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนดวงครั้งใหญ่อีกครั้งครับเพื่อเข้าสู่สกราชใหม่จากการถอดดวงชะตาผมก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาบ้างแล้วโดยจะมีหลายดวงที่ปรับเปลี่ยนดีขึ้นดวงดีดวงเริ่มปัง มีโชคลาภวาสนาเกิดขึ้นแต่บางดวงก็อาจจะร่วงดวงตกตามวัฏจักรของรอบดวงดาวเดือน9จึงเป็นเดือนที่สำคัญครับเพราะมีจุดเปลี่ยนแปลงหลายอย่างส่วนทิศทางจะเป็นยังไงจะดีร้ายอย่างไรและมีอะไรต้องเตรียมตัวรับมือบ้างเราไปดูคำทำนายกันเลยครับภาพรวมดวงชะตาในเดือนกันยายนจะเป็นเดือนของการพลิกฟื้นดวงชะตาในหลายด้านด้วยกันครับ เป็นระยะที่ดวงเกิดการเปลี่ยนแปลงจากจุดต่ำสุดกลับมาดีขึ้นอีกรอบเดือนนี้จึงเป็นเดือนที่สําคัญครับที่อยากจะให้จับจาดูให้ดีๆว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นบ้างกับดวงชะตาซึ่งระยะแรกเริ่มของการเปลี่ยนแปลงก็จะเริ่มจากเดือนกันยายนนี้เป็นต้นไปครับตลอดเป็นจนถึงสิ้นปีหมายความว่าอีก3าถึงเดือนที่เหลือจากนี้จะเป็นช่วงของดวงปรับเปลี่ยนย้ายฐานดวงใหม่เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สําคัญในดวงชะตาในหลายด้านด้วยกันครับอย่างที่เห็นเด่นชัด และเกิดการเปลี่ยนแปลงก่อนเพื่อนก็คือทางด้านดวงการเงินครับเรียกว่าเป็นจุดพลิกชะตาที่สําคัญดวงพ้นเคราะห์พ้นจุดต่าสุดขึ้นมานับจากจุดนี้เป็นต้นไปดวงการเงินจะดีวันดีคืนหยิบจับทําอะไรก็เป็นได้เงินได้ทองทํามาค้าขึ้นมีไรายได้มีเงินเข้ามาหลายทิศทางและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องครับนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปเงินทองจะเข้ามามากมาน้อยก็จะมาแบบไม่ติดขัด แต่ส่วนใหญ่จะได้มากกว่าเดือนก่อนเยอะทีเดียวครับดวงการเงินดีวันดีคืนแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีเลยทีเดียวนะครับจากนั้นดวงก็จะเปลี่ยนอย่างชัดเจนเพื่อรับกับสักกาชใหม่หรือว่าปีใหม่ที่กําลังจะมาถึงในอีกไม่กี่เดือนครับเพราะดวงเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงแต่ละครั้งบางทีมันก็ใช้เวลาไม่นานครับแค่1นถึงสเดือนก็เริ่มจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วแต่บางจังหวะบางขณะก็อาจจะนานกว่านั้นคือ3-4เดือนก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่รอบของมันว่าจะมาช้ามาเร็วแต่ว่ารอบนี้จะเปลี่ยนเร็วหน่อยครับคือนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปจากเดือน9ไปจนถึงเดือน12สิ้นปีพอดีก็ประมาณ3เดือนจากนี้ครับดวงมันจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเดือนที่เหลือ3เดือนนี้ไปชัดเจนเอาในเดือน12หรือว่าสิ้นปีครับภาพรวมดวงการเงินเดือนนี้จึงเป็นไปในทางที่ดีจนถึงดีมากทีเดียวครับจะหมุนเงินใช้จ่ายได้คล่องตัวดีมาก มีเงินเหลือมาใช้นี่ใช้สินใช้ใจ่ายเรื่องที่จําเป็นสิ่งที่อยากได้อยากทําก็จะได้สมปรารถนาครับและเงินทองยังจะเข้ามาดีหากคุณมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดครับที่ไม่ได้อยู่กับที่นานๆ <c oughs> เพราะว่าเดือนนี้จะมีเหตุการณ์ให้คุณจะต้องเคลื่อนที่ต้องออกเดินทางไปที่ไหนสักแห่งครับไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งแต่ไปแล้วก็ดีนะครับไปแล้วจะมีโชคตามมาเดินทางเคลื่อนที่บ่อยๆเงินทองมันก็จะหมุนเวียนเข้ามา ไหลเข้ามาเยอะมากขึ้นครับถ้าใครช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนเลยก็ลองหาเรื่องเดินทางไปที่ไหนสักแห่งครับหรือจะไปหลายๆที่ก็ได้ก็ยังดีครับการเคลื่อนที่บ่อยๆจะนํามาซึ่งโชคลาภเงินทองที่จะหมุนเวียนเข้ามาคล่องตัวดีมากขึ้นครับไม่เชื่อก็ลองดูนะครับและจะพบกับเรื่องดีๆเกิดขึ้นเดือนนี้ดวงการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นครับมีเงินมีทองเข้ามาเยอะทีเดียวหยิบจับอะไรก็เป็นได้เงินดีไปหมดได้ค่าตอบแทน ได้อะไรดีๆกลับมาอย่างคาดไม่ถึงครับเพราะเนื่องมาจากดวงโชคลาภที่สัมพันธ์กันดีกับดวงการเงินนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปคุณจะโชคดีเรื่องเงินครับไม่ทางใดก็ทางหนึ่งซึ่งโชคเรื่องเงินรอบนี้ก็จะมาได้2ลักษณะครับคือเกิดจากการกระทําของคุณเองจากงานที่ทําจากธุรกิจการค้าจากการลงทุนลงแรงซึ่งเกิดจากการกระทำล้ลวนๆครับยิ่งทํามากก็ยิ่งได้มากยิ่งขยันก็ยิ่งรวยครับ และอีกด้านจะเป็นด้านโชคลาบที่ได้มาแบบไม่ต้องออกแรงมากหรือว่าลงทุนลงแรงนิดหน่อยก็ได้กลับคืนมาแบบดีเกินคาดครับอย่างประเภทลาบลอยเสียงโชคถูกรางวัลน,นับจากเดือนนี้เป็นต้นไปมันจะมีให้เห็นบ่อยขึ้นครับทั้งโชคใหญ่ลาบก้อนใหญ่ของขวัญของรางวัลต่างๆคุณมีสิทธิ์จะได้สูงทีเดียวครับก็นับว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับสําหรับคุณเพราะดวงการเงินกลับมาดีขึ้นแล้วพ้นช่วงตกต่ํา ช่วงลำบากมาแล้วต่อไปเงินทองก็จะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับและดวงการเงินกับโชคลาภก็จะดีเด่นขึ้นเรื่อยๆนับจากจุดนี้ไปจนถึงสิ้นปีเลยทีเดียวครับใครที่มีปัญหาหนี้สินเงินทองไม่พอใช้หรือว่ามีไรายได้ไม่พอกับรายจ่ายชักหน้าไม่ถึงหลังการเงินติดขัดหาเงินยากนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับปัญหาเรื่องเงินก็จะคลี่คลายลงจะมีทางออกทางแก้ไขที่ดีเข้ามา มีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลให้รอดพ้นจากความยากลำบากในครั้งนี้ไปได้ในที่สุดครับส่วนทางด้านดวงการงานระยะนี้ก็ตีได้สองความหมายครับสองเหตุการณ์ด้วยกันก็แล้วแต่ว่าดวงใครจะเจออย่างไหนมากกว่ากันครับซึ่งดวงการงานกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่เรื่องใดก,ก็เรื่องหนึ่งครับนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีการงานมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่จะมีผลต่ออนาคตต่อจากนี้ครับอย่างตีความหมายแรก คือดวงมีเกณฑ์จะต้องเคลื่อนที่จะต้องเดินทางที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานโดยตรงครับจะไม่ได้นั่งอยู่กับที่นานๆจะมีหน้าที่งานใหม่ๆเข้ามาให้คุณรับผิดชอบลักษณะก็จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ออกไปพบปะผู้คนติดต่อเจรจาเรื่องงานเรื่องธุรกิจการค้าหรือการลงทุนอย่างใดอย่างหนึ่งครับส่วนอีกความหมายตีความได้ว่าการเปลี่ยนแปลงรอบนี้คือการปรับเปลี่ยนโยกย้ายเปลี่ยนงานลาออก ตกงานสมัครงานใหม่ไปทำธุรกิจส่วนตัวไปรับงานอิสระเป็นฟรีแลนซ์หรือไปเป็นนายหน้าเป็นตัวแทนทั้งหมดทั้งมวลก็คือการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานที่กำลังจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องอีก2-3เดือนจากนี้ครับก็เตรียมตัวเตรียมพร้อมรับมือกันให้ดีครับส่วนเรื่องว่าจะเปลี่ยนแล้วจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงเรื่องนี้อาจจะตอบไม่ได้ทุกคนนะครับมันขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนว่าเปลี่ยนแล้วจะดีไหม พราะต้องดูด้านอื่นๆประกอบด้วยนะครับถ้าจะดูให้รู้กันจริงๆก็ต้องดูแบบเจาะลึกวันเดือนปีเกิดครับและถ้าใครอยากรู้เรื่องนี้แบบลึกๆก็ทักมาเช็คดวงกันได้ครับโดยการเพิ่มเพื่อนที่ขึ้นด้านล่างนี้ค่าดูก็ไม่แพงนะครับลองทักมาสอบถามกันดูได้ครับสรุปแล้วดวงการงานกําลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่สําคัญครับทําไมต้องเดินทางเยอะขึ้นก็มีโอกาสที่จะได้โยกย้ายเปลี่ยนงานเปลี่ยนแผนกย้ายที่ทํางาน รวมถึงจะมีโอกาสย้ายที่อยู่อาศัยด้วยนะครับในบางกรณีซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้กำลังจะเกิดขึ้นในระยะ2-3ถึงเดือนนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับระยะนี้ฝากเตือนในเรื่องสุขภาพไว้หน่อยนะครับใครที่มีโรคเกี่ยวกับความดันโรคหัวใจหลอดเลือดหรือว่าโรคเกี่ยวกับตาก็ต้องระวังไว้หน่อยครับดูแลสุขภาพให้ดีจะให้อาการกำเริบขึ้นบ,บ่อยๆไม่ส่งผลดีครับโดยเฉพาะคนที่อายุมากก็ยิ่งต้องระวัง พราะช่วงนี้ร่างกายอาจจะอ่อนแอทาให้โรคเก่ากําเริบได้ก็ควรหันมาดูแลตัวเองให้ดีครับทั้งการพักผ่อนนอนหลับที่เพียงพอออกกําลังกายเป็นประจำออกแบบเบาๆนะครับไม่ต้องหนักเพราะคนที่เป็นโรคเหล่านี้อย่าให้หัวใจมันเต้นเร็วเกินไปหรือทํางานหนักเกินไปจะไม่ส่งผลดีต่อร่างกายครับการออกกําลังกายก็ไม่ควรวิ่งไกลๆครับแค่เดินยืดเส้นยืดสายเดินวันละกิโลก็เหลือกินแล้วครับก็ฝากเตือนกันไว้สําหรับคนที่เป็นโรคเหล่านี้ครับ ต้องดูแลให้ดีเพราะอาการมันอาจจะกำเริบขึ้นได้ในช่วงหลายะนี้ครับบริการดูดวงราคาเริ่มต้นเพียง299บาทเท่านั้นรับตรวจดวงชะตาการเงินการงานความรักสุขภาพและเรื่องอื่นๆทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตติดต่อทักไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับ